That's really good.
Thank you. ของจัดสรรจัดสีจัดว่ากันไป นี่แบบไทยสไตล์ คนไทยต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็เลยแบบนี้จ้า